ความคิดเนี่ยมันเป็นเรื่องหนึ่งที่มีตัวตนจริงๆจริงๆครับเขาบอกความคิดเนี่ยมีตัวตนคนจะเป็นอย่างที่คิด สิ่งที่สำคัญที่สุดครับอยู่ที่เราอ่ะเราคิดเรื่องอะไรอยู่คิดเรื่องอ่าคิดเช่นคิดเรื่องของความสำเร็จก็พอเราคิดเรื่องของความสำเร็จในชีวิตเนี่ยพอเราคิดเรื่องราวดีๆเรื่องราวเหล่านี้ใช่ไหมความคิดเนี่ยมันจะบอกเราเลยว่าวันนี้เราจะทำอะไรเราจะไปอยู่ตรงไหนทำอย่างไรให้มันประสบความสำเร็จคนมนุษย์เนี่ยส่วนใหญ่มัน งานทุกๆงานจะสร้างอะไรก็แล้วแต่มันเกิดจากความคิดครับ
รถนะครับนะวิวา
เห็นไหมฮะเกิดจากความคิดก่อนเลยพลังของความคิดเนี่ยมันดึงดูดในเรื่องราวของความสำเร็จต่างๆเข้ามาอยู่ในในวงจรของคนได้ตลอดเวลาครับดังที่คำพูดที่หลายๆคนชอบพูดกันเสมอว่าความคิดมันมีตัวตนถ้าคุณพุกคิดเรื่องนะฮะเขาบอกเอ่อความคิดมีตัวตนคิดเรื่องอะไรล่ะครับคิดเรื่องของความสำเร็จคิดถึงเรื่องของงานที่จะทำต้องเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้มันก็จะเป็นแบบนั้นเลยเหมือนเนี่ยเราเราเราบอกว่าวันนี้ความสำเร็จของเราเนี่ยมันจะต้องมันต้องเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างเป็นขั้นเป็นตอนพลังความคิดดีๆเหล่านี้ครับมันจะสร้างสรรค์ในเรื่องราวเอ่อมันเหมือนจิ๊กซอว์นะในผมเคยดูในคลิปคลิปหนึ่งที่เอ่อพลังความคิดเนี่ยมันเหมือนเอ่อปรมาณูนะครับนะมันสามารถไปเชื่อมต่อจากหนึ่งจากจากความคิดหนึ่งความคิดนะครับมันจะไปดึง ดึงอะตอมแต่ละที่ละที่นะครับนำเป็นใจของความคิดจากจุดเล็กๆนะครับนะมันสามารถคิดใหญ่ขึ้นทุกวันคิดถึงใหญ่ขึ้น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 จนความคิดนั้นนะตกผลึก เออพอความคิดนั้นตกผลึกครับตกผลึกแล้วเนี่ยมันสามารถสานต่อออกมาเป็น วัตถุที่มันจะไปต่อได้เลย เออมันสามารถสร้างอะไรก็ได้ครับความคิดความคิดเนี่ยมันสามารถล้มล้างสามารถ ทำในสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยบอกได้เลยว่าเราคิดดีใช่ไหมมันก็เกิดก่อเกิดในเรื่องดีๆในเกิดขึ้นในชีวิตของเราตลอดเวลาแต่ถ้าเราคิดลบเห็นไหมถ้าเราคิดลบล่ะเฮ้ยถ้ามันคิดลบนะลบตลอดตลอดเวลาพอเวลาที่เราคิดลบเนี่ยสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะเข้ามาแบบประไดประดังเลยมันบอกว่าวันนี้เราไม่มีเงินเลยโอ้เนี่ยเดี๋ยวไอ้นุ่นไอ้นี่มันพอพอไม่มีเงินนะไอ้นั่นก็มาไอ้นี่ก็หมดไอ้นุ่นก็ไปไอ้นี่คือความคิดของเราอะฮะมันจะเครียดพอเครียดพอเครียดเราเรื่องเราเหล่านี้ปั๊บนะฮะมันความแตกต่างของคนเนี่ยมันจะออกไปจากคนละมุมกันเลยเออจริงๆนะเมื่อก่อนเนี่ยผมจะผมเคยเคยสังเกตนะครับเออพอเราคิดเรื่องลบๆเนี่ยไอ้นู่นไอ้นี่เดี๋ยวมันจะต้องเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะต้องเป็นอย่างนี้เดี๋ยวพอไม่มีเงินไอ้นั่นก็จะเสียไอ้นี่ก็จะหมดไอ้นั่นก็ จริงๆครับ ไอ้นี่คือความคิดลบแต่พอเราคิดดีครับคิดเรื่องของเราได้เงินทุกวันคิดถึงเรื่องของเอ่องานเราโตขึ้นทุกวันนะครับนะเราเอ่อคิดถึงความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นทุกวันเกิดขึ้นต่อมันเหมือนน้ำหยดลงหินนะครับ มันน้ำหยดลงหินทุกวันทุกวันทุกวันใช่ไหมฮะเหมือนเหมือนน้ำจากเอ่อที่ในถ้ำใช่ไหมมันย้อยออกมาเป็นกลายเป็นหินที่สวยงามนั่นคือความคิดของเราเลยถ้าเราคิดบวกเมื่อไหร่นะครับนะความสวยงามในชีวิตเราเกิดขึ้นเฮ้ยเราบอกว่าเฮ้ยวันนี้เราได้เงินเดี๋ยวมันก็จะได้เงินไม่รู้มันจะได้มาทางไหนก็ช่างนะเรามีเงินเรามีเงินเป็นหลักหมื่นนะเรามีเงินเป็นหลักแสนเรามีเงินเป็นหลักล้านเรามีเงินหลักหลายล้านเราแค่ความคิดนะฮะพอเราเราคิดบวกนะครับพอเราคิดบวกเนี่ยมันก็จะเกิดพลังความบวกออกมาเนี่ยเราจะดึงนะฮะไปดึงความบวกมาบึงความบวกมาดึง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 มานี่ฮะเกิดจากความคิดที่เราอ่ะสามารถที่จะให้เราประสบความสำเร็จได้จริงๆครับนะฮะมันเป็นการยืนยันได้เลยลองดูนะฮะแม้แต่แม้แต่นะครับนะเขาบอกว่าแม้แต่ความคิดนะที่เราคิดบวกแค่จิตเดียวนะฮะไปคุยกับคนคิดบวกมันก็จะบวกเพิ่มขึ้นนะไปคนไอ้มันจะดึงคนบวกบวกเข้ามาหาเราในชีวิตจริงๆมันจะมีข่าวดีมาตลอดเวลามันจะมีคิดแต่เรื่องดีๆมีแต่คิดเรื่องอะไรที่มันดีมาตลอดเวลานี่คือสิ่งหนึ่งในการคิดบวกครับ พอเราคิดบวกเนี่ยจิตเขาบอกว่าความคิดที่มีตัวตนจริงๆเนี่ยมันจะคือคิดบวกมันจะก่อเกิดเป็นพมวลนะเป็นจิ๊กซอว์ที่มันสามารถทำให้เราเนี่ยไปทำอะไรก็ได้ประสบความสำเร็จได้จริงๆนี่คือพลังของความคิดนะก็บอกว่าความคิดมีตัวตนคนจะเป็นอย่างที่คิดครับ